ท้าวไซจะพาไปชมของดี เพื่อนพ้องน้องพี่โปรดมาไวๆมานำท้าวไซ ละเบอละเบอ
ทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่า
ตวายะธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสโมสุโข เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ
อันนี้เป็นปัจจัยที่จะใส่ถวายพระคุณเจ้า ก็ให้ลูกหลานทุกคนอธิษฐานจิตเพื่อที่จะได้กุศลร่วมกันนะครับ ได้ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ญาติพี่น้องลูกหลานก็ขออุทิศส่วนกุศลผลบุญ ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ อันนี้เจ้าของกาแฟบ้านไม้คุณเปิ้ลก็มาทำบุญอุทิศให้กับคุณแม่นะครับ คุณแม่ชอบกินอะไรก็หามานะครับ
ครบวัตถุผ้าหรือผ้านี่เด้ ของนี่
คุณแม่ชอบอะไรก็หาอันนี้คุณแม่
ที่นี่ไปยุ่นนาลูกแล้ว อันนี้เด้นี่
เจรวยพรนะ
เอาอันนี้ อามาโกสี
อภิกูลชัยสุดแล้วก็พี่สาวนะครับ แสดงว่าพี่สาวกับแม่ชอบกินมะพร้าว <laughs> ท่านผู้ชมที่เคารพครับเนื่องในโอกาสที่กาแฟบ้านไม้ได้เริ่มกิจการอีก หลัง เนื่องจากว่าเมื่อปีเริ่มต้นน่ะผมมายุให้คุณเปิ้ล <laughs> เปิดร้านกาแฟบ้านไม้แล้วก็ดำเนินกิจการมาได้โด่งดังไปทั่วประเทศแล้ว แล้วก็เกิดอุทกภัย แล้วพี่ตี้ซึ่งเป็นลูกหลานของคุณตาคุณยายโดยตรงก็มาเริ่ม ปรับปรุงใหม่ให้ดูดีดูเด่นสวยงามกว่าเดิม ก็ขอมอบ ยันแมงป่องชัยบุรีมหาลาภซึ่งเพิ่งวาดได้
องให้รุ่งเรืองสง่าราศี
2 วันนี้เองครับ
ปากน้ำสงครามนี้
คิดว่าคงจะมีมงคลถ้าจะเอาตังมาให้ก็ดูจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่
มีความอุดมสมบูรณ์มากมาย
<laughs> ก็เลยเอายันนี่แหละ แล้วก็เป็นผืนเดียวผืนีแรกที่อยู่ในชัยบุรีนะครับ
ชัยบุร แดนนี้เมืองประวัติศาสตร์
ยันนี้มีความหมายว่า
งามดังเทพวา
ด้านหลังเป็นสีฟ้า สีครามนะเป็นภูเขาทางฝั่งลาวนะครับแล้วก็
ปราสาทแดนส วงนภา น้ำโขงล้น
มีสีเขียวที่คล้ายๆจะเป็นแม่น้ำสองสี
ฝั่ง น้ำสงครามก็สวยงามตา
ผงสีปูนอูนสีครามแล้วก็ที่มี
น้ำทานสองสีธาราไหลพบมาดังใจสองเรา
ประกายเงินประกายทองหล่นมาจากฟากฟ้า ลงมาเพื่อให้ยันที่เป็นโค้งเนี่ย
งามแสนงามตะวันใส
เป็นน้ำเต้า รับเอาเงินทองตลอดเวลาส่วนไอ้วงกลมนี้หมายถึงโลกุตระธรรมและผู้บำเพ็ญภาวนาต่อไป
ส่อง นั่งเรือลอยล่อง ชี้ชวนชมน้ำด้วยกัน
หรือมาอยู่มาอาศัยที่บ้านนี้ในอนาคตสุดท้ายก็จะบรรลุธรรม
ปากน้ำสงคราม
งั้นยันนี้ไม่มีที่สิ้นสุด
น้ำโขงช่างงามเฉิดฉัน
หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนั้นจะไม่มีที่สิ้นสุดในทุกด้านที่ปรารถนานะครับมอบให้พี่ๆไว้เป็นสิริมงคลกับ
เหมือนใจอายผูกสัมพันธ์ แม่จอมขวัญสาวชัยบุร
ขอบคุณครับ
ลูกหลานต่อไปครับ
ี
ขอบคุณครับ
ขอพรพระธาตุ
เอาไป
ให้รักสองเรามั่นคง โอ้น้องชมยง อย่าลืมคำมั่นกับพี่ หากน้องเมตตา จะกลับมาเมืองชัยบุรี ปลูกรักสมัครไมตรี สาวชัยบุรีได้โปรดเห็นใจ
ท้าวไซจะพาไปชมของดี เพื่อนพ้องน้องพี่โปรดมาไวๆมานำท้าวไซ ละเมอละเมอ